ได้ขนมแล้วเก็บไว้ก่อน
ผู้บางคนกินหันเขาเฮ็ดใช่มันว่าคอยมันว่าแล้วคอยหายหอมบ่
มาเฮ็ดใส่ขึ้นนะ มาสอนให้ยายฟังบ่ ขึ้นเฮ็ดใส่แบบไรดุ ขึ้นเฮ็ดว่าให้หอมบ่น่ากินบ่ซั่นสิบ่ดุ
หอมบ่โอ้ยน่ากินเฮ็ดใส่คือในหนัง
แล้วก็บ่ให้กินแบบนี้บ่เฮ็ดให้ใส่ให้หอมให้หยังแล้วก็บ่ให้กินน้องเพิ่นไก่คิ้วแบบนี้เนาะ
เฮ็ดใส่ได้มันว่ามันมาแล้วมันเว้าใส่
ยายก็น้ำตาตกน้ำลูกน้ำหลานในหลานเว้าแบบนี้เนาะ สบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะหรือว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนา Channel อีกแล้วมื้อนี้เนาะมื้อนี้สาววาสนาก็ได้เดินทางมาบ้านขอนแต้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มาหายายงาคือเก่ามื้อนี้เนาะก็มาหาถามไทยว่าหลานขึ้นตกเฮือนมื้อนั้นนอนนิ่งหนึ่งมื้ออันสองมื้อสองคืนน่ะเป็นอะไรเด้หลานน้อยเนาะก็เลยเป็นห่วงเป็นใยก็ได้มาถามไทยว่าน้องขึ้นอยู่ดีมีแห้งบ่จังใดก็ดีขึ้นนะบ่เนาะ ก็ได้ซื้อข้าวต้มขนมปลากระป๋องมาให้น้องกันแน่เนาะมื้อนี้เนาะจะได้นั่นก็ขออนุญาตเนาะมีเสียงเพลงอยู่ข้างบ้านเนาะดังมื้อนี้เนาะขอโทษขออภัยน้ำพี่น้ำน้องหลายๆเนาะที่ว่าเสียงแตกเข้ามาเนาะว่าลองข้างบ้านในงานเนี่ยเนาะมื้อนี้เนาะโดยก็ไปติดตามรับชมกันเลยว่าน้องขึ้นดีขึ้นหรือยังเด้เนาะน้องที่ตกเฮือนสูงๆเนาะก็ไปเบิ่งไปส้มกันเลยพ่อแม่พี่น้องว่าน้องขึ้นน่ะดีขึ้นจังใดก็ซื้อขนมไปฝากไปต้อนน้องขึ้นจะดีใจบ่เนาะโดยปะสบายดีสบายดีเนาะโดยสบายดีด้วยน้องดะ
สบายดีเพิ่นลูกหละสบายดีเด้อ
น้องคนนี้เนาะคนที่ขึ้นตกเฮือนน่ะเนาะ
สบายดีแม่
สบายดีแม่บ้านนะลูกไว้
สบายดีแม่วาดด้วยลูกหละสบายดีแม่วาดลูกหละ
คือม่อมแท้เฮ้ยนี่บ่มื้อนี้นะเป็นอะไรกับเสียงเพลงอยากดังเลยเนาะยายเนาะมื้อนี้เนาะ
เสียงเพลงดัง
เพิ่นมีรองมีงานรองบ่ยาย
โดยเพิ่นมีงานดองลูกเอ้ยมื้อนี้เพิ่นแต่งดอง
อ๋อก็เลยรบกวนหน่อยนึงมันเสียงดังเนาะ
เสียงมันดัง
เป็นได้ยายมาถามไทยว่าน้องคนนี้ขึ้นตกเฮือนน่ะดีขึ้นนะบ่
ดีแล้วหักยังห่มเชื่อยังเจ็บอยู่ใน
ยังเจ็บอยู่บ่
มันว่าก็เจ็บมันว่าเจ็บหน่อยนึงมันว่า
เพิ่นก็ยังเจ็บอยู่เนาะเป็นจะเข้า2 ทิศแต่เนาะ2 ทิศ2 ทิศปลายแล้ว
หักเลือดดังออกนะ
เลือดลังออกออกเลยจากมืออะไรออกนะ
ออกชื่อเลือดดังออก
ออกมาซื้อนั่นบ่ลูกเป็นยัง
ออก
เพิ่นเคยออกประจำบ่คือว่าหาก็ออกค่าโตเฮือนมานี่บ่
บ่ลูกแต่เก่าก็ออกอยู่แต่วางเกี่ยวข่าวเท่านึง
แล้วก็มาออกวานนี่เทื่อนึงเลือดดังเนาะน้องคนนี้เพิ่นก็เจ็บบ่ลูกหัวยังเจ็บอยู่บ่ยังเจ็บอยู่บ่ลูกบอกแม่บ้านไม่ได้กินขนมได้แม่บ้านซื้อขนมมาได้มื้อนี้ไว้ลูก
ອັນນີ້ກໍໄຂ້ ຫາກະໄຂ້ ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ໝົດ.
ໄຂ້ບໍ່ລູກ? ບໍ່ໄດ້ໄປ.
ຄືນວານນີ້ໝົດຄືນ ຮາກເທິງຮາກ ມັນແດດນີ້ນະ.
ໄດ້ກິນຢາແລ້ວບໍ່ລູກ?
ກິນແລ້ວ.
ອັນນັ້ນເດີ ບໍ່ໄປຫຼິ້ນແຂ່ງແດດເດີມື້ນີ້ເດີ ພັກຜ່ອນເດີລູກເດີ.
ໄປຫາກິນລູກເອີຍ ແມ່ໄປຂຸດຈຸກຈີຕອນເພນມື້ນັ້ນ ມາມື້ໄຂ້ໝົດຄືນ.
ຍາຍພາຫຼານໄປຂຸດຈຸຈີບໍ່?
ໄປຕອນເພນ.
ໄປຕອນເພນແລ້ວມັນກໍຮ້ອນແດດແລ້ວເນາະ.
ບໍ່ຈັກຮາກ ບໍ່ຈັກພິສັງໝົດຄືນ.
ແລ້ວກໍຫຼານໄປນຳບໍ່? ມາກັບມາແລ້ວກໍນ້ອງຄົນນີ້ກໍເລີຍໄຂ້ ບັດນີ້ແຂ່ງແດດເນາະ.
ໄຂ້ຈົນຮາກຢູ່ໝົດຄືນ. ໂອ້ຍ
ໄຂ້ແດ່ບໍ່? ຮາກນະດີຂຶ້ນແລ້ວບໍ່?
ດີແລ້ວ ໄຂ້ແດ່ແລ້ວ ກິນຢາ ຊື້ຢາໃນຮ້ານໃຫ້ເພິ່ນກິນ.
ນ້ອງນ້ອຍຄົນນີ້ກໍໄປນຳຄືກັນ?
ນ້ອງນ້ອຍນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ໄປ ຜູ້ນີ້ປະເອົາໄວ້.
ອໍ ຖ້າເພິ່ນໄປກໍຈະວ່າຊິເປັນໄຂ້ນຳກັນອີກໄປຈັກເນາະ.
ເອີຍລູກ.
ໃສນ້ອງນັ້ນໄປໃສຊະ ນ້ອງອັນຄຳນະ?
ອັນໃດ?
ໄປເຮືອນດອງບໍ່? ໄປຊ່ອຍເຮືອນດອງເນາະ.
ໄປລ້າງຖ້ວຍ.
ດຽວອັນແມ່ວາດຊິເອົາຂະໜົມມາໃຫ້ເດີລູກເດີ ເດີ ຊື້ເອົາຂະໜົມມາຝາກມື້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍລູກ. ແມ່ວາດເອົາຂະໜົມ
ມາຝາກນຳຮ້ານແມ່ວາດນັ້ນແຫຼະເນາະ ແລ້ວກໍໄດ້ເອົາໃນຮ້ານແມ່ວາດເອງກັບປາກະປ໋ອງເຮົາເນາະ ປ໋ອງໜຶ່ງເນາະລູກເນາະ ໄວ້ຈ້ຳກິນກັບເຂົ້າເນາະ. ໂດຍ ເອົາລູກມາ ປັນກັນເດີລູກເດີ.
ປັນກັນນະ.
ມັກບໍ່ ຊອບບໍ່ລູກ?
ຊອບແຫຼະ.
ປັນກັນລູກ ປັນກັນເດີ. ເພິ່ນວ່າເພິ່ນເວລານຸ່ງເສື້ອກໍຍັງເຈັບຢູ່ແມ່ນບໍ່?
ເຈັບໂຫ ນຸ່ງເສື້ອກໍມັນວ່າເສື້ອເຮັດຈັ່ງຊີ້ເຈັບ.
ຍາຍ ຕັ້ງແຕ່ເພິ່ນຕົກເຮືອນມາແບບໃດ ເພິ່ນກໍເວົ້າປົກກະຕິຢູ່ບໍ່? ແບບພັດທະນາການຂອງເພິ່ນນະ ກໍຊິບໍ່ໄດ້ປົກກະຕິຫຍັງບໍ່? ຄືວ່າປົກກະຕິຄືເກົ່າ?
ຄືເກົ່າ.
ອໍ ກໍຍັງຄືເກົ່າຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ຢ້ານວ່າແບບສະໝອງເຄື່ອນ ສະໝອງຫຍັງແບບນີ້ຫັ້ນນະ.
ຍັງຈຳໄດ້ຢູ່.
ຍັງຈຳໄດ້ທຸກຢ່າງຄືເກົ່າເນາະ.
ໂດຍ. ດຽວໄວ້ລູກ
ເອົາໄວ້ເດີລູກເດີ ໄວ້ກິນກັບເຂົ້າເດີລູກເດີ.
ໄວ້ກິນກັບເຂົ້າໄດ້ລູກຫຼານ.
ກິນເຂົ້າຍັງມື້ນີ້ນະລູກ?
ກິນລາບງົວ ກໍຈະໝົກໃຫ້ກໍເຈົ້າ.
ເພິ່ນເຫັນເຮືອນຂ້າງເຮືອນເພິ່ນມີລາບງົວກໍເລີຍແບ່ງໃຫ້ເນາະ.
ກໍຈະແບ່ງໃຫ້
ກໍເລີຍພໍໄດ້ມາກິນມື້ນີ້ເນາະ. ມີລາບຊີ້ນກິນເດ້ມື້ນີ້. ເອົາໄວ້ກິນຍາມເວັນເດີສະລູກເດີ ຕອນແລງກໍໄດ້ປາກະປ໋ອງເດີ.
ໄວ້ກິນມື້ອື່ນກໍໄດ້ນີ້ ບັດບໍ່ມີຫຍັງກິນ.
ຖ້າບໍ່ມີກໍໄວ້ກິນມື້ອື່ນເດ້ ໄປກິນຫຼາຍມື້ເວົ້າ. ແຊບບໍ່ຂະໜົມນະລູກ? ບັດໜ້າເອົາອີກບໍ່ບັດໜ້ານະ? ຊິມາຫາອີກເດ້ບັດໜ້ານີ້ ຄຳວ່າບໍ່ເຊົາໄຂ້ຮະ. ຄຳບໍ່ເຊົາໄຂ້ໄປຫຼິ້ນແຂ່ງເລກກໍໄດ້ສັກຢາແດ່ ໄດ້ສັກກົ້ນແດ່. ຢ້ານບໍ່ສັກຢາລູກ?
ບັກອັນນັ້ນສັກມື້ຊືນນີ້ສອງເຂັມ ເຂັມໜຶ່ງ ບໍ່ສອງເຂັມ.
ຄົນໃດ?
ບັກຜູ້ຊາຍຫັ້ນ.
ອໍ ບໍ່ໄດ້ໄປໂຮງຮຽນບໍ່ນ້ອງຜູ້ຊາຍອີກຄົນໜຶ່ງນະ?
ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມື້ນີ້.
ອໍ ມັນຫາບໍ່ເຫັນເນາະ ຈະຂຶ້ນໄປໃສນີ້? ໄປເຮືອນລອງບໍ່?
ຢູ່ໃນຫັ້ນມັນໄຂ້ໄດ້ ໄຂ້ເຫິງແລ້ວ ບັກອັນນັ້ນໄຂ້ ຂ້ອຍຈົນສັກຢາກໍສັກແລ້ວ ມັນໄອ ໄປກວດເບິ່ງຢູ່ພຸ້ນ ເຂົາວ່າປອດມັນບານ.
ปอดบาด
ปอดอันดำน้อยหนึ่ง
ไข่ได้จักทิศแล้วเพิ่นไข่น่ะใช่
โอ้ยจนสิเข้า2 ทิศ
ป้ายายนี่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลยมีจักหน่อยผู้นั่นก็เป็นนั่นผู้นี่ก็เป็นนี่เนาะ
ไอกลางคืนไอหมดคืนเลยลูกเขาไปเอายาอยู่สุขชลานี่ก็ ชุดหนึ่งแหละ
พอเกี่ยวกับปอดเด้ก็ได้ไอเนาะ
ไออะไรอะไรไปกวดเบิ่งอยู่ สุขชลาก็จะเพิ่นว่าปอดมันนี่ บวมน้อยหนึ่งได้ยาย
แล้วก็เนาะ
วางยาให้
มีแต่เพิ่นให้คลั่มอย่างแน่นะอันแบบเป็นปอดบวมไหมนั่นน่ะ ให้คลั่มแนวกินอยู่บ่ยาย
ขลามค่อยให้ขลามให้กินไปเถอะเทพ ทางนี้ได้เด็กน้อยบ่
เป็นปอดเนาะแต่น้องคนนี้ก็ไข่กำลังไข่เมื่อวานนี่นะอ้ายก็ยังไข่ 2 ทิศก็ยังบ่เช้า
ไข่วังหันเช้าเช้าได้3-4 มื้อแล้วไปตากแดดลบไข่อีก
คุณจุจีได้บ่จุจีน่ะลูก
ได้ซ้ำนี่แล้ว
ยามนี่มีจุจีแต่บ่สยาย
พลหากระตกมันยังบ่เกิดลาย
เกิดก็ยังบ่แข็งเนาะ
มันบ่แข็งมันอ่อน
แม่ขนนยังบ่มีเนาะแม่ขนนเนาะ
ยัง
นี่แม่ขนน
คนยังบ่แห้ง
ไปก้านน้อยเนาะมันต้นขามเนาะยายเนาะมันปง
ต้นคามต้นใบติ้ว ต้นกระโดน
เพราะว่าน้องคนนี้ได้เพิ่นตกเฮือน2 มื้อ 2 คืนนอนนิ่งไปบ่ฮู้สึกตัวอย่างนั้นเนาะแต่ตอนนี้น้องคือก็ยังเจ็บอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อเนาะ
ยังเจ็บอยู่
ยังเจ็บอยู่ยังบ่เซาได้หลาย2-3 ทิศแล้ว ก็ยังเจ็บอยู่เบิ่งหาลูกบ่ายเบิ่งหา
นี่ทางนี้
ทางนี้บ่เพิ่นเจ็บทางนี้บ่บ่ายของเพิ่นแห้งเนาะ
ทางนี้ ทางนี้ทางนี้
เบิ่งหาลูก
ทางนี้เจ็บนี่ทางนี้
เพิ่นยังเจ็บพายนี่เจ้าว่าเพิ่นตกมาพายนี่เรียกยายบ่
ใช่นี่แหละก็ถึกไม้หันเตาก็สิพาดใช่ไหม
เพิ่นตกมาพายแบบ
พาดใช้ไม้เหลี่ยม
พาดใช่ไหมตกลงแข้งเนาะ
ตกแล้วก็ย่อคุณมาโปลกปกอยู่ช้ำกระปั้นอีอันนี้ป้าเขาว่า
จังมือจังแวบมันหัวเพิ่นที่ว่าเพิ่นโนลงไป
โอ้ยห้องหันแล้ว3-4 มื้อ
จังได้
กินยาเขาวางมาแต่ห้องหมอคลินิกกันได้
อ๋อแล้วก็ได้ทายานวดยาหม่องให้เพิ่นอยู่บ่
ทา
ทาตลอดเนาะ
ทายานวด
แต่เดี๋ยวนี้ก็ทาเลยก็ได้เพราะว่าเพิ่นยังเจ็บอยู่เด้
ยังเจ็บ
ทาจนเศร้าเจ็บพุ่นแหละเนาะ
ทาให้กินยา
แล้วก็มีแต่เจ็บแต่หัวหันบ่ลูกบ่ได้เจ็บบ่กระตนกระโตนะยังแขนคืนนี้เด้อบ่ได้เป็นหยังเนาะ
บ่ได้เป็นหยังทอแต่หัว
อ๋อกระทบกระเทือนแต่หัวแขนคืนกับมือตีนก็ยังคือเก่าบ่ได้เป็นหยัง ดีแล้วแขนบ่หักบ่หยังนะลูกเอ้ย
อันนี้ทอแต่หัวนี่ยังเจ็บมันนะ คันเฮาอาบน้ำถอดเสื้อก็มันนะ เฮายังเจ็บอยู่น้อยนึงมันนะ
แซ่บบ่ลูกขนมนะแซ่บบ่
บอกแม่ว่าเด้อ
บอกเอามาแม่มันน่าจะเอามาให้ใหม่อีกสิบเซตได้ค่ะหลายๆนะค่ะ
แม่ว่า ใหม่นะฮะ เพิ่นชื่อในฮานเวียดเพิ่นมีเงินเนาะ ผู้ใดชื่อแล่นน้ำลัง
<laughs>
ผู้ใดชื่อแล่นน้ำลัง
เล่นน้ำดังน้ำโม
ผู้นี้หันบ่แล่นนะผู้นี้เบิ่ง
เพิ่นยังน้อยเด้คนนี้ยังบ่จ้างหยังเพิ่นก็มีแต่ว่าเห็นเพิ่นซื้อก็อยากกินน้ำเนาะ
ชื่อก็แล่นน้ำลัง
เพิ่นก็ให้กินอยู่บ่แล่นน้ำลังนะลูก
ผู้ให้ก็ให้ลังคนเขาก็แล่นเขาก็บ่ให้แล้ว
เด็กน้อยเพิ่นยังบ่จ้างหยังว่านั่นเนาะ
หยัง
เพราะว่าถ้าผู้ใหญ่เพิ่นก็เอาให้อยู่หรอกเนาะ
ผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้อยู่ ฮักกับเมื่อกี้นี้พี่น้องบ้านโคก
อ๋อขึ้นมาดองบ่
เพิ่นมาซอยดอง ของพี่น้องกันเด้
พี่น้องกันเนาะเพิ่นก็ได้มา
แม่เฒ่าก็จะเอาเป็นเอื้อยแม่คอย เอาผัวแต่อยู่บ้านเก่าผมแม่นที่เอาเดี๋ยวนี้
โดย
แม่เฒ่าเพิ่นแม่สะเตินเป็นเอื้อยแม่คอย
โดยโดย ก็ได้ขึ้นก็ได้มาก็ได้รู้จักกับยายทักทายสบายดีกันเนาะ เพิ่นได้มาแวะเฮือนอยู่บ่ยาย
มา
มาถามไทยสบายดีไม่แห้งแหล้วเนาะ
ถามไทยเพิ่นมาถามไทยอยู่ดีมีแหง
เพิ่นทู่อยู่บ่ว่าหลานตกเฮือนนี่
เขา
ก็ได้บอกขึ้นไปเนาะ
บอกเพิ่นน่ะ
มือไปยังคือมอมหลำแท้ลูกมือน่ะบ่ไปบายยังอะนะ
เอางัวออกไปผูกมาเช้านูผูกเอาไว้งัวก็ได้ไปนำแดดแดดนี่แดดบ่แดด
จะไปหาแข้งเด้อบ่สำบายไข่ตื้มนะฮะ
แม่ว่าอยู่แม่ไปใหญ่งัวก็บ่อยู่กลางเว้นไปนะงัวช่องโต
ไปพูดจุกจีพาหลานไปย่ามวินทยายเป็นยังคือบ่ไปตอนเช้าเอามันแบบยากบ่
บัดนี้สิไปยามมื้อเช้าเอาแต่เช้า
ต้องไปแต่เช้าเนาะครับ
แต่เว้นขึ้นเลยเมื่อ
ที่ได้น่ะมื้อนี้ก็อากาศร้อนร้อนมื้อนี้ก็เนาะ
ตกเมื่อวานนี่คือมืดทั้งคน
บ่ได้ตกลงมิด 2-3 มิดนะก็ยา
อันนี้ก็ช่างสเม็ดคือกัน
เพิ่นก็ได้ขนมกินเพิ่นก็กินใหญ่เลยเนาะเพิ่นแบบบ่ได้จักหยังนะกำ
บ่ได้จักหยังว่าแต่เห็น
ลังกินเนาะ ขอแต่ว่ามีให้เพิ่นกินเพิ่นก็กินอย่างเดียว กินเป็นอยู่บ่ลูกปลากระป๋องนะมักอยู่บ่ลูกมักอยู่บ่กินกับข้าวกินเป็นบ่ลูก
มากแล้ว ก็เจ้าได้แล้วก็เจ้ายำได้ ก็เจ้าเอามักพริกหักมักพริกใส่
<laughs>
ก็เจ้าใช้หัวจิงไข่น้อยหนึง
อ๋อ
ก็เจ้ายำฮะ
แบบว่าแบบได้ขึ้นไก่แบบว่ากินยำกินเผ็ดหยังก็ได้บ่
เพิ่นใช้มักพริกแล้วก็ใช้ ซอยใช้หัวจิงไข่ผักบัวเพิ่นก็ข้างน้อยหนึง
อืม
ก็เจ้ายำเอา
ก็กินเผ็ดไว้ก็ดีเนาะเพราะว่าหัดกันกินเผ็ดไว้จะได้แบบแข็งแรง มีอย่างแกงหน่อไม้หน่อมันก็กินน้ำได้เบิดแหละเนาะขอว่ามีแนวกิน
ได้หมด บ่ได้เคยป้อนเขาได้ลูก
อ๋อมีแต่กินเอง
กินเอง ก็ได้ปกเจ้าว่าไปดังมาจากในเจ้าเขาบ่ป้อนหลานเขาบ่เคยป้อนนะ
แบบนี้เนี่ยแบบสบายช่วยเหลือตัวเองได้ยาย ถ้าเด็กน้อยที่ว่าพ่อแม่เคยป้อนแล้วก็ใหญ่แล้วก็ป้อนเนาะ
แม่มันตะกี้ บ่แม่นสิเว้าแม่มันตะกี้กินข้าวเป็นหนังเลยมันจกกินเองคู่คน
อืม
แม่มันบ่ได้วนอยากป้อนคือกับเจ้าได้ เขาจกกินข้าวเองมันอยากมันก็กินแต่มันยันบ่กินข้าวกะผู้ใดกินใช้ปากไผปากมันเด้อแม่มันว่า
ทำอิ่มแล้วก็ย่าเนาะอิ่มไผอิ่มมันแล้วก็แล้ว
แล้วมันบ่ได้ชนว่าสิปิ้งป้อนลูกเฮ้อ
อืม
คู่คน
เขาขึ้นแบบขึ้นพึกมาแต่น้อยเนาะก็เลยได้แบบนี้เลยแบบกินข้าวกับบ่ต้องจำเป็นต้องป้อน
เฮ้อ บ่เคยลูกกับเจ้าช้ำนี่ยังป้อน
หาผ้าเข้ามาให้แล้วก็กินเลยเนาะ
ว่าแต่เจ้าแตงมาผู้ใดก็ยันบ่อิ่มพอไผพอมัน
แบบพอดีเด็กน้อยแบบญาติกันกินเนาะอย่างนี้แต่ว่ากินเอากินเอาลูก
พอแล้วเอาไว้พอดีอีกเด้อ
ไปกินอีกได้อลูกเด้อไปกินอีกนะหายามเว้นได้หิวอีกได้อหาลูก
พอดีโมชื่อพอดีเพิ่นเอาไว้เองลูก
แต่หมูซื้อบัดน้ำหมูอีกได้อค่ะ น้ำหมูหมูบ่มาเอาบ่ให้กินนะค่ะ
โอ้ย
หมูให้กินให้กินอยู่แล้วก้อนหนึ่งนะมันก็บ่อิ่มเนาะ
กินแต่นี่แหละ
แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่
บอกแม่ไว้บอกแม่ว่าเด้อ
แซ่บบ่เนาะ เออ ได้กินแต่สองคนคนนี้แหละผู้ใหญ่คนนั้นเพิ่นก็จักควมหน่อยเนาะใครแน่อดได้เนาะ น้องคำกับน้องไปสั่งไงคนหนึ่งนะ
คิง
น้องเคียงนะ สองคนนี้แหละยากอยู่เพิ่นยังบ่จักพอได้กิน
ใครแน่ ยากอะไรอะไรจองคนนี่บ่มีหยังกินก็บ่จักว่าบ่มีอาม่าอาม่าอยู่ เจ้าเฮ็ดเด้อ
<laughs>
บ่มีลูกหลานจำมักพริกหากบ่มีก็มักพริกก็จำบ่ได้ก็จำแน่น หน้าดำหน้าแดง
อืม <laughs> มักพริกกระจ้ำหน้าลำหน้าแดงไป
จำแจ่วมักพริกให้จำก็จำ
ดีเนาะเพิ่งขึ้นได้กินเดี๋ยวนี้ก็ได้ดีแบบ
กินแบบนี้นะ
ถ้าลูกแบบ
บ่ได้เคยกิน
ลางคนบัดกินเผ็ดบ่ได้เด็กน้อยใหญ่ได้ซ้ำนางนี่ก็ยังกินเผ็ดบ่ได้ได้
โอ้ย โอ้ยอันนี้บ่ได้ยาก
นี่แบบมีแจ่วบักพริกในถ้วยขึ้นก็กินได้เนาะบอกว่าแต่ว่าหิวข้าว
วางหัน วางหันจักเป็นหยังเป็นนำกระเจ้าเอาแก้วมักพริกใส่กระโตกอันตอนแม่เชียหัน
โดย
สังฆทานแม่แล้วได้15มื้อ
โดย
กินมักพริก
อืม
มื้อเช้ามื้อแลงไปชังก็บ่กินไปชังก็บ่กินเช้าจนงดเบิดบ้านอัน
อ๋อหมอน้อยเนี่ยนะ
นี่
อืม
เขาจนว่ามันเป็นในใดมันเป็นในใดเหตุผลของมัน
อืม
เมื่อเช้าก็มักพริกแมลงก็จะกินแจมไข่ยังก็บ่กินของกินก็ไม่เลิกสังฆทาน
อืม
ก็บ่กินจักมันเป็นหยัง
เพิ่นอยากกินแต่หมกเผ็ด
มันเป็นนำกระเจ้า เอาใส่กระโตกใส่ถึงหัวหันได้เฮ้ย
อ๋อใส่ถึงหัวตอนแม่สังฆทานบ่
ใส่กระเจ้า เออตอนกระเจ้าบ่เคยไผที่เคยใช้แต่แจ่วมักพริกเป็นถ้วย
อ๋อ
มาโลโอ้ยคอยจนอกผู้ใดก็เงิดแล้วหลาน
ย่านใส่ล่ำใส่เนาะเพิ่นยังน้อยบาดนี่
หลานเจ้านี่ใช่บาทใด หรือว่าเพิ่นกินกับไผสิจาก
อืม อืม
แล้วก็เจ้าบอกบัดนี้ โอ้ยมาคอยนี่แล้วใช่มาคอยบ่จักบ่มีผู้ใหญ่
เออ
จังได้เช้า
จังได้เศร้าเนาะ
จังได้เช้า
อ๋อ
15มื้อกินมักพริกถามคนนี้ถามแล้วคนนำมันนี่
แต่เพิ่นก็กินบ่กินหยังก็บ่กินหยังกินแต่บักพริก
กิน เฮ้อ ให้ยังก็บ่กิน
แบบตำบ่พริกนะคือว่ากินเป็นหมากเลยอ๋อตำจ้ำแจ่วแล้วก็กินกับข้าวนี่บ่
ตำแจ่ว จำกินจำกิน
คุยกินคุยกินจ้ำกินคุยกิน
กลางเว้นกลางแมลงมื้อเช้าจนเขางดเขาจนมาเบิก
แบบอย่างอื่นก็บ่กินกินได้แต่หมักพริก
อืม กินได้แต่พริก
อ่ากินได้แต่จำแจ่วหมักเผ็ดเนาะ
แล้วก็ค่อย เขาผู้แต่งกระโตกคันค่อยให้บอกบัด
น้องกันกะ โดยโดย
ให้บอกแล้วจังได้เช้า
อ๋อ
ธรรมดาบัดนี้ค่ะ
แบบว่าให้ได้ครอบครอบว่าบ่ให้เป็นแบบนี้เนาะให้น้องเพิ่นกินอย่างอื่นซั่นซี่เนาะ
เออ เออก็ให้ก็
ก็เลยไข่ก็ได้กินอย่างอื่นยาเลยบักพริกบัดนี้เนาะ
เจ้าว่ายอมแล้วมันคอยบ่จากจังได้เช้า
อ๋อ อย่าไปเฮียนเฮ็ดบาดนี่ถ้าเฮาฮู้แล้วเฮ็ดแบบนี้เนาะบ่ได้เนาะ
เออเออ บ่ได้บ่ได้
ต้องเอาซีนเอาหยังไปแบบนี้บ่
หมบ
ปกตินะ
ใช่อยู่ของกินเขาไปใช้มักพริกเพิ่นบ่ให้ใส่แนวนี้
อ๋อมันบ่แม่นแนวใส่บักพริกมันผิดกฎของเพิ่นเนาะ
เออเออ มันบ่ให้ใส่ คันเฮาแกงเฮาหยัง ใส่แกงใส่หยังได้ อันนี้ไปตักหมากพริกใส่เต็มถ้วย
ใส่แจ่วโดยตรงเลยแบบนี้เนาะ เพิ่นก็ได้เฮ็ดใส่ซะบัดนี้เนาะ มาเข้าสิงหรือว่าจังใดก็ว่า
ข้อยก็เบิ่งคือแล้วแนวข้อยโอคลุกเนาะ เขาเอาใส่
แล้วเพิ่นก็บ่ได้ปาก บ่ได้มีเว้าหยังบ่ว่าอยากกินแต่หมากพริกเป็นหยัง เพิ่นก็จ้ำกินจ้ำกินของเพิ่น บ่ได้มี
จ้ำกินจ้ำกิน ให้ของกินก็บอก
อ๋อ บ่ได้เว้าเข้าสิงเข้าหยังแบบนี้บ่
บ่ แต่พังได้บอก จังได้เซา
จังเอิ้นบอกจังว่าจังได้เซากินเนาะ
จังได้เซากินหมากพริก 15 มื้อ
กิน 15 มื้อตรงๆ
ตายแล้ว
กินตอนเช้า ตอนแลง ตอนเที่ยง
ตอนเช้า ตอนแลง ตอนเที่ยง เขาจนเงิดเลย โอ้ย หลานเจ้านี่ตายโลดบัดนี้เขา
คนน้อยนี่แหละเนาะ
ผู้นี้ ผู้อื่นก็บอก ผู้นี้ กินหมากพริก กินอะไรล่ะ
อิ่มบ่ลูก กินอีกบ่ขนมน่ะบ่ อิ่มบ่ บ่ได้อิ่มได้ใหญ่ฮะ
อิ่มบ่เป็นดอกกินขนม
กินอยู่หั่นแหละเนาะ
อิ่มบ่เป็นดอกกินขนม
ขนมบัดขนมช็อกโกแลตบาดนี้ มันโดนหวานๆ เสบๆ มันๆ ได้นี่ เพิ่นโดดกินบ่จักอิ่มติ
อันนั้นเจ้าอยากได้บักม่วงไปแม่นเอาอยู่นามากินส้ม
มะม่วงมีแบบมันบ่ได้สุกบ่ยาย
บ่
ถ้าหากไปแม่นกับไผน้องคำอยู่บ่อยู่เนาะ
ขี่รถแล้วก็ไปแม่นเอา
เขาบ่ว่าบ่ยาย
ไผสิว่าข้อยให้เอา ไผสิว่า
<laughs> ยันว่ามาแต่ไสไปเอาแม่น้องม่วงนี่แต่ว่า
ไปรถ ข้อยให้เอา ขี่รถจักรไปเอารถ
เพิ่นยายเพิ่นอยากให้สาวาสเอามะม่วงเนาะ เพราะว่าอยู่แคมทางมะม่วงเพิ่นเนาะ
ทางรถก็ฮอดหั่น
เดี๋ยวสาวาสสิไปเบิ่งอยู่ดอกยาย ไปเด่นอยู่หั่นเลย เพราะว่าบรรยากาศก็ดีดีเนาะ อยู่แถวนั้นเนาะ เพราะว่าเว้ากันเด้ ว่าเว้าก็บ่เว้า บอกว่าง่ายๆ มาพอดี บ่มีไผเว้าดอกเนาะ
บ่มีไผเว้า ข้อยให้เอา บ่มีไผให้ ข้อยเป็นเจ้า ไผสิให้
ก็พอได้กินส้มอยู่ดอกเนาะ
พอได้กินส้ม
โดย แต่มาเล่นนำลูกนำหลานเนาะ มาให้ซื้อขนมมาฝากลูกฝากหลานแน่ เพิ่นก็ได้อันดีขึ้นแล้วอาการ แต่ว่าหากน้องคนนี้ก็ไข้ต่อ มีอีกน้องคนกลางอีกเป็นผู้ชายก็ไข้เป็นปอดก็มาหลายเป็น 2 อาทิตย์เลย ยังบ่ทันเซา
ไอฮากคู่คืน คู่คืน ข้อยจนอกใจ
เบิดผู้หนึ่งแล้วผู้หนึ่งเนาะยายเนาะ
ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งบ่ได้ดีหนึ่งได้
ก็ยังไข้แต่น้องคำว่าเพิ่นใหญ่แล้วน่ะเนาะ
เพิ่นใหญ่แล้วไข้หนึ่ง
อดเอาเนาะ สู้ๆ หั้นแหละ เป็นกำลังใจให้สาวาสกะ เพราะว่าจักสิเฮ็ดแนวใดกะ เพิ่นใหญ่เติบดีๆ เนาะลูกเนาะ รู้จักความขึ้นดีๆ เนาะ บ่ได้ไปตำสาดบ่เดี๋ยวนี้นะ
อย่าแล้วแต่ข้าเจ้าเพื่อน บ่แล้วซ้ำ
บ่มีอารมณ์ บ่มีอันอยากได้กะจิกกะใจหยังเนาะยาย
บ่แล้วซ้ำ
อย่าแหละ อยู่เบิ่งลูกเบิ่งหลานนี่แหละ
เพิ่นให้แปดผืน
พอได้ปูนอนได้เด้หั่นกะ
พอได้
เนาะลูก
เพิ่นให้แปดผืน ก็อย่าเลย
เพิ่นก็ดีใจนะ เพิ่นได้ขนมเนาะ เนาะ อันสาวาสนาก็สิเอาเงินให้เพิ่นไปซื้อขนมคนนี้น้อยๆ เนาะ เพราะว่าให้น้องให้ลูกให้หลานนี่แหละไว้ซื้อขนม
แม่ว่า
อ่ะลูกอ่ะ
อ่ะอ่ะนอบรถแม่ว่า
เอาปั่นกันนะลูกคนละวันเด้อนบก่อนลูกนบก่อน
อ่ะ นอบก่อนให้
นบก่อนลูก นบก่อน
เออเออนอบนอบละนอบก่อน
นบงามๆลูกเออปั่นกันเด้อคนละไหวเด้อลูกเด้อ
เออ
อ่ะปั่นกันคนละไหวลูก
มาไทย
ให้เอื้อยไหวหนึ่งเด้อลูกเด้อเออนานเก่งเลยไปซื้อขนมเด้อลูกเด้อ ได้ขนมจักทงได้ถุงหนึ่งได้ฮะถุง2,000
ได้ อืม
ได้กี่ดอก
โฮมไว้อยากเอาไปเขาอยากไปโรงเรียนอ่ะนะขามือเข้าโรงเรียนโฮมไว้
อ่า ขึ้นโฮมไม่บ่เอาให้ได้ก็ขึ้นก็ย่างขึ้นไปถึงเฮือนได้นอนน่ะเนาะ
เอาไว้อยากเข้าโรงเรียน
ขึ้นไปสาวาสเอาเงินให้แล้วก็โฮมไปโฮมไว้
เอาไว้ไปโรงเรียน
อ่าขึ้นก็อยากไปโรงเรียนหมอยาย
ไปแล้วมัน
แสดงว่าให้น้องขึ้นไปรถทำขึ้นปวดอยากไปเนาะ
เพิ่นอยากไปเอาไว้
ก็ดีแล้วจะได้มีความรู้
ได้เงินเพิ่นให้เอาไปโรงเรียนบ่อยากจ่าย
น่ะเอาไปไว้ได้จักไว้ใส่ที่นี่ไว้แท้
เรื่องนะเอาไปไว้อยากเอาไปโรงเรียนโมคนกินเบิ่งปากโม
ขึ้นเวลาขึ้นคิดว่าถ้าไปโรงเรียนได้ย่านว่าโมแบบซื้ออยู่ซื้อกินแต่ขึ้นย่านเบิ่งปากโมเนาะขึ้นก็เลยอันนั้นเอาขึ้นเสื่องไว้เคยได้ไปโรงเรียนก็ได้หลายพันได้ลูกเนาะ
เอาขึ้นไว้
ได้ไปโรงเรียนจะได้ซื้อกิน
ก็เลย
อายโมได้บ่มีเงินซื้อกินบ่เห็นโมกินก็อยากกินน้ำโมเนาะ
อาย โมกิน
มื้อนี้บ่ซื้อก็ย่าเด้อมื้อนี้มีขนมกินเด้อมื้อนี้เด้อ
มันนี่ก็อย่า
ได้ขนมแล้วเก็บไว้ก่อน
ผู้บางคนกินหันเขาเฮ็ดใช่มันว่าคอยมันว่าแล้วคอยหาย หอมบ่
มาเฮ็ดใส่ขึ้นนะ มาสอนให้ยายฟังบ่ ขึ้นเฮ็ดใส่แบบไรดุ ขึ้นเฮ็ดว่าให้หอมบ่น่ากินบ่ซั่นสิบ่ดุ
มันเฮ็ด น่ากินบ่ หอมบ่โอ้ยน่ากินเฮ็ดใส่คือในหนังฮะ
แล้วก็บ่ให้กินแบบนี้บ่เฮ็ดให้ใส่ให้หอมให้หยังแล้วก็บ่ให้กินน้องขึ้นไก่คิ้วแบบนี้เนาะ แล้วก็
เฮ็ดใส่ได้มันว่ามันมาแล้วมันเว้าใช่
ยายก็น้ำตาตกน้ำลูกน้ำหลานในหลานเว้าแบบนี้เนาะ ให้ลูกเป็นใจเด้อเก็บไว้เด้อเงินเด้อไว้ซื้อกินบัดไปโรงเรียนเด้อมื้อนี้บ่กินแล้วมื้อนี้มีขนมกินแล้วมื้อนี้มื้อใหม่จะกิน
นี่บ่ชื่อหรอก มาแล้วก็มาชิมเว้าให้พัง ก็จะเฮ็ดให้เฮามันว่า
โดย สาวาสก็สิได้ขอตัวล่ำลาก่อนเนาะมื้อนี้เนาะสิไปเอามะม่วงยาหน้าในงาก่อนเนาะ
เออไปโลดลูกบ่มีไปให้ไปอยากเว้าได้บอกว่าค่อยเอาให้เอาแหละจบ
โดยก็เป็นกำลังใจให้น้องบัดให้หายเศร้าไข้ไวๆเด้อลูกเด้อ
บ่มี
ยายขึ้นก็ได้เว้ามากกับน้ำตาตกเนาะแบบว่าแบบเห็นหลานแบบว่า หมู่เห็นอ้างเห็นหยังมานี่กับหลานมาสอนให้ฟังก็ แบบสงสารหลานแบบนี้เนาะยายเนาะแต่ก็
โดยลูก
มันบ่มีเนาะเฮ็ดจังใดได้ถ้ามีก็ให้หลานกินอยู่ดอกเนาะ ก็สงสารหลานก็ได้เงินเก็บไว้ไปโรงเรียนที่ลูก ขึ้นก็คือสิไปจัดหยอกพอขึ้นเป็นแม่ยิ่งเนี่ยเนาะแต่น้องคนนี้บ่ยังบ่จ้างหยังอันนี้
บ่อยากหยังอันนี้มีแต่อยากไปซื้อ
มีแต่ได้เงินได้อยากซื้อโลด ขอลำลากันเด้อลูกเด้อ ให้เซาไข้ไวเด้อยาย สบายดี สบายดีลูก สบายดี ให้เซาไวๆ เด้อ หัวเจ้าน่ะลูกเด้อ
อยู่ดี
ขึ้นกันนบมือเนาะ
เด้อ เมือฮอดเฮือนฮอดซาน ฮอดลูกฮอดเต้าเด้อ
โดย โดยหลังจากสาววาดก็ได้ถ่ายทำหรือว่าอัปเดตยายงาเรียบร้อย สอบถามโอ้ลมแล้วเนาะ ก็ได้มาถามไถ่น้องคนหนึ่งเนาะ น้องขึ้นตกเฮือนนอน 2 มื้อ 2 คืนมื้อน่ะเนาะ น้องก็ยังเจ็บหัวอยู่เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่เซาเนาะ ขึ้นเอาข้างๆ ได้ลงเนาะ หัวโนทอกระปั้นนี่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันก็เลยยังเจ็บอยู่ข้างหนึ่ง เพราะว่าสงสัยตกแล้วเอาข้างๆ ลงเนาะ ก็มีผลกระทบแต่นำหัวตอนนี้เนาะ เพราะว่าน้องยังเจ็บอยู่ 2 ทิศ สิเข้า 3 ทิศแล้วก็ยังเจ็บอยู่ ยังบ่ทันเซา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ก็เลือดดังออกเนาะ เลือดดังออกได้ เพิ่นว่า เพราะว่าน้องขึ้นก็เลย ยายงาก็น่าสงสารเอ็นดูยายอยู่ดอกเนาะ เพราะว่ามีเล็กหลานเราอีกคนมายิงนั่นก็เป็นไข้อีก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็มีหลานชายอีกคนหนึ่งเนาะ ที่ว่าน้องของน้องคำอีกคนหนึ่งก็เป็นไข้ปอด เป็นปอดเนาะ ไข้แบบเป็นปอดหั้นแหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ไอเบิดมื้อเบิดคืน ไอแล้วก็ฮากเนาะ ก็น่าสงสาร ยายก็บ่ได้หลับได้นอน ดูแลลูกหลาน ยามค่ำยามคืนกับลูกหลาน ผู้นั้นไข้ผู้นี้ไข้อยู่เนาะ ก็เลยต้องคอยดูแลลูกเต้าลูกหลาน แต่ก็ยังน้อยอีกสองคนนะ ก็น้อยอีกคนหนึ่งก็ใหญ่เติบแล้ว แต่ว่าหากก็ไปโรงเรียนแล้วเนาะ แต่ก็ว่าก็ยังบ่สำบายอยู่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็น่าสงสารเอ็นดู เพราะว่าเด็กกำพร้าสาย 4 คน ยายงาก็เฒ่าอายุไปหลายไปแล้วเนาะ อายุก็ 70 ปี ก็เลี้ยงหลานโดยลำพังผู้เดียวเนาะ เวลาน้องอยากกินข้าวต้มขนมแบบนี้ก็บ่มีเงินจะซื้อให้ ก็แบบสมมติว่าหมู่ซื้ออ้างเนาะ หมู่ก็เอามาให้ว่าให้บ่าหอมบ่ ว่าซั่นว่าเนาะ แล้วก็บ่ให้กินหั้นแหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ให้น้องเพิ่นกิน แล้วน้องก็เมือสอนให้ยายฟัง ยายก็น้ำตาไหลนำลูกนำหลานเนาะ ที่ว่าหลานเว้าให้แบบนั้นให้ฟังก็น้ำตาไหลก็ได้แต่น้ำตาไหล ก็บ่มีเงินซื้อให้ลูกให้หลานกิน บ่ฮู้ว่ายายก็สิไปหาไสหั้นแหละเนาะ คนเฒ่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่มีทางสิไปหาเงินอยู่ทางใด ก็ยากแต่ลูกแต่หลานเนาะ ไปขุดจุจีก็เอาหลานไปนำ หลานก็ไข้อีกบาดนี้เนาะ ก็ได้เสียเงินซื้อหื้อซื้อยา ยาก็แพงแพง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยาก็ราคาก็บ่แม่นถูกๆ ได้ ยาน้ำของเด็กน้อยกะเนาะ ก็สำหรับคนบ่มีก็เป็นหนี้เป็นสิน ซื้อเอาก็ติดหนี้ติดหยังไป พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็น่าสงสารเอ็นดูเนาะ ผู้ใดสงสารเมตตาเอ็นดูกับครอบครัวของยายงาเนาะ ก็อยากซอยเดือเข้ามาก็ซอยเดือได้เนาะ สาววาสนาก็ยินดีสิเป็นสะพานบุญให้ได้เนาะ ก็มี FC สาววาสนาถามมาว่า ถ้าสิแจกเสื้อผ้าก็สิเฮ็ดแนวใดเนาะ บริจาคเสื้อผ้าก็บริจาคมาได้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บริจาคที่ขนส่งหั้นแหละเนาะ ผากมาที่ขนส่งได้ มาแจกเสื้อผ้าหน้าแพรให้ลูกให้หลานนี่แหละเนาะ เพราะว่าเสื้อผ้าหน้าแพรกะนุ่งแต่ตัวเก่าๆ แหละแบบนี้แหละเนาะ เพราะว่าน้องเพิ่นกะบ่มีเงินซื้อเนาะ ยายงาก็เลยนุ่งแต่เสื้อผ้าหน้าแพรที่ว่ามายามใดเพิ่นก็นุ่งแต่แบบนี้แหละเนาะ สาวาสก็สงสารเอ็นดูเพิ่นอยู่ แต่ก็ซอยได้ส่ำที่เฮาซอยได้หั้นแหละเนาะ เพราะว่าสาวาสก็ได้เอาเงินให้กันนี้น้อยๆ ซื้อข้าวต้มขนมมาให้เพิ่นเนาะ พอได้น้องเพิ่นได้กินนำหมู่เนาะ มื้อนี้ก็ได้กินแล้วมื้อนี้เนาะ มื้อหน้าก็ว่ากันใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็น่าสงสารเอ็นดูอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวาสก็สิขอตัวเก็บหมากม่วง ตอนนี้อยู่งา อยู่นาในงาเนาะมื้อนี้เนาะ กะมาเอาหมากม่วง เอาจักสองสามหมากก็พอแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาเมือกินส้มเนาะ ยายเพิ่นว่าให้ไปเอาเลย ว่าอยู่นาเพิ่นกะบ่ได้ไกลจากเฮือนดอก เพราะว่ายายยากหลานก็เลยบ่ได้ออกมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือต้นหมากม่วงเนาะนี่เนาะ หมากม่วงก็ยังรกอยู่เด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่หมากม่วงเนาะ สาวาสก็เอาจักสองหมากนี่ก็พอแล้วนี่เนาะ โดยสิได้ขอจบคลิปได้บัดนี้เนาะ ก็สิได้ขอบบุญขอบคุณ FC สาววาสนาหลายๆ ที่ติดตามรับชมแต่ต้นจนจบเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่ฮักแพงหั้นแหละเนาะ สาววาสนาก็สิขอตัวล่ำลากลับบ้านซะก่อนมื้อนี้เนาะ แดดฮ้อนๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี